วันนี้เรามาทำหน้าที่ของเราเช่นเคยนะที่เราได้ ประกอบศาสนกิจนะพิธีกรรมนำไปสู่การปฏิบัติ ไหว้พระ รับศีลสมาทานศีลฟังข้อคิดเพื่อ สกิจใจนำไปประพฤติปฏิบัติที่เราได้ ประกอบทำคุณงามความดี นะจิตใจของเราน้อมไปในบุญกุศล มีบุญเป็นบุญและเป็นกุศลด้วย บุญก็คือสิ่งที่เรากระทำทางกายทางวาจา ทำให้เกิดความสุขใจไปรวมอยู่ที่จิตใจ กุศลก็คือความฉลาด ที่เราได้มา ให้ทาน สมาทานศีลฟังข้อคิดเป็นผู้ฉลาด ในการประกอบทำคุณงามความดีฉลาดในการทำบุญและนำสิ่งที่เราได้ฟังนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ในการบำเพ็ญบุญกุศลจิตใจของเราจะแนบแน่นในบุญกุศลต่อไป บุญ สิ่งที่เราประกอบกระทำทำให้ความสุขใจอิ่มใจปลื้มใจนะบางคนกลับนึกน้อยใจว่าทำบุญมาตั้งนานแล้วให้ทานมาก็เยอะแล้วแต่ทำไมไม่รวยสักที ยังยากจนอยู่ยังต้องทำงานหนักอยู่นี่คือ บางครั้งนะ เหมือนต้นไม้ที่เราปลูกนะบางครั้งต้นไม้ นะหรือ พืชพันธุ์ต่างๆที่เราปลูกนะอย่างข้าวกล้านะ3 เดือน 4 เดือนได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะต้นไม้บางชนิดนะจากต้นทุเรียนต้น ลำไยต้นมังคุดนะหรือ ต้นมะขามอย่างนี้นะหลายปีก็มันจะออกดอกออกผล ออกผลผลิตให้เราได้ ลิ้มได้ลองได้กินได้ชื่นใจนะ เช่นเดียวกันบุญกุศลที่เราได้ประกอบได้กระทำ นะต้องอาศัยกาลเวลาเพื่อจะออกดอกออกผลออกผลผลิตให้เราชื่นใจเราก็ ยังมีความมั่นใจในคุณงามความดีที่เราได้ประกอบที่เราได้ประกอบทุกวันหรือเอามา ประกอบในวันพระก็คือ แม้แต่คุณครูผอ.หรือคุณครูพานักเรียนมา เหมือนการศึกษา การศึกษาต้องอาศัยหลายปีกว่าจะจบกว่าจะเข้าใจใน การศึกษานั้นกว่าจะเรียนรู้กว่าจะผ่านชั้นนั้นๆก็เช่นเดียวกันบุญกุศลก็เหมือนกันการศึกษาก็เช่นเดียวกันต้องอาศัยกาลเวลาบ่มเพาะนะ คุณธรรมจริยธรรมนี้เรามาบ่มเพาะ คุณธรรมจริยธรรมให้แก่ลูกหลานของเราและเรานะติดอาวุธคือ การศึกษา ความรู้ ในชั้นต่างๆนะประถม นะมัธยมนะ เพื่อให้ได้ความรู้ไปต่อในอุดมศึกษาต่อไปนี่คือต้องอาศัยกาลเวลานะ6 ปีก็จบประถมอีก3 ปีก็จบมัธยม3หรืออีก3 ปีก็จบมัธยม6อย่างนี้เป็นต้นคือต้องใช้กาลเวลาในการเรียนรู้ในการบ่มเพาะนะความรู้ ในการ และนำ จริยธรรม ไป บ่มเพาะจริยธรรมนะ มาครั้งแรกก็ไม่รู้นะจะ ทำยังไงจะไหว้พระยังไงจะนั่งยังไงจะพูดอย่างไรนะแต่เมื่อเรามาทำบ่อยๆนั้นคุ้นชินนะ ก็ สามารถประกอบจิตนั้นๆได้ไม่เคอะเขินนะไม่เคอะเขินไม่นี่คือนะการชีวิตคือการเรียนรู้นะทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่เราเกิดมาจนถึงเราตายคือการเรียนรู้ นะแม้แต่การรักษาศีลก็ต้องอาศัยการเวลาแต่เรารักษาศีลเรามีศีลในใจนะเราก็มีความสุขใจไม่ต้องไประวังบุคคลอื่นจะมาตูเรานะไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไป ฆ่าบุคคลอื่นไม่ไปลักทรัพย์คนอื่นไม่ไปพูดผิดในกามไม่ พูดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราไม่อะไรนะจิตใจเราก็สบายไม่ต้องกลัวนะ ตำรวจหรือ เจ้าหน้าที่มา จับมาขโมยมานะจับตัวเราไปอย่างนี้เป็นต้นและแม้แต่เรา บุคคลอื่นไม่รู้ที่เรากระทำความผิดกระทำความชั่วไปเราก็ มีความสุขใจปลื้มใจที่เราได้เป็นคนมีศีลอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่การเจริญสมาธิภาวนาก็เช่นเดียวกันต้องอาศัยการเวลาบ่มเพาะนะต้อง เรียนรู้นะทำอย่างไร ต้องฝึกต้องหัดต้องลงมือปฏิบัติถึงจะเกิดนะสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดขึ้นในบางครั้ง นะเราก็นึกในใจว่า เราทำมาตั้งนานแล้วหลายปีแล้วแต่ทำไมไม่เกิดสักทีนะบางครั้ง ปัจจัยยังไม่พร้อมนะ การทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมีเหตุและจึงจะมีผล ปัจจัยที่เราประกอบกระทำยังไม่พร้อมมันก็ยังไม่เกิดขึ้น นะ ทั้งที่เราได้ฟัง นะ ประวัติของอริยสาวกนะที่ ท่านได้ นะ ก็จะได้สำเร็จเป็น นะเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะต้องใช้กาลเวลาแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะมาตรัสรู้พระองค์ต้องบำเพ็ญบารมีทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีคือบารมีทั้ง30 ทัศกว่าจะ บริบูรณ์กว่าจะถึงจะมาตรัสรู้เป็นพระเจ้าต้องอาศัยนะทั้ง สี่อสงไขยกับแสนกัปนะมันยืดยาวนาน มากนะแม้แต่อริยสงฆ์สาวกนะที่ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล นะเพื่อได้ตรัสรู้ธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องใช้อาการกาลเวลาเช่นเดียวกันพวกเราที่ได้มาบำเพ็ญบุญกุศลทานก็ดีศีลก็ดีเจริญสมาธิก็ดีนะที่เราประกอบทำไปเรื่อยๆนี้สักวันหนึ่งมันจะเกิดผลนะผลทานนะผลศีลนะผลภาวนาคือเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สักวันหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจงยินดี เอาใจของเราประกอบในคุณงามความดีใส่ใจสั่งสม ไปเรื่อยๆเหมือนเราเก็บเงินเก็บทองมันก็เต็มได้มันจะพอได้มันจะมากได้เช่นเดียวกันบุญกุศลที่เราได้ประกอบกระทำทุกวันหรือทุกวันพระที่เราได้มาประกอบสั่งสมทีละเล็กทีละน้อยมันก็จะมากจะพอจะเต็มได้เช่นเดียวกันก็ขอกล่าวคำมา ในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปตั้งใจรับพร